สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้มาพามาเบิ่งการพับบล็อกอยู่ประเทศอิสราเอลครับ นี่แหละครับ เครื่องเขามีปั๊มลม นี่ครับเครื่อง นี่เม็ดกาวครับ กาวฮ้อนนี่ใส่นี่ แล้วก็ไปตามเครื่อง นี่ครับ นี่ครับ ว่าเห็นคนพับซ่าพวก บล็อกนี่พับแค่ชั่วโมงเดียวได้เป็นพันบล็อกเกือบเป็นพันบล็อกครับ ความเร็วครับ เครื่องมันเร็ว นายจ้างว่าพับช้าโพดบ่ทันใจ เลยจัดเครื่องใหม่เลยให้พับบล็อกซะเลย นี่แหละครับ ไปมาล้างสิล่ะมาเก็บเฮ็ดสองคนได้เกือบพันบล็อกต่อชั่วโมง นี่ครับบล็อก เครื่องพับบล็อกอยู่ประเทศอิสราเอลนี่แหละครับ พับคราวเดียวโอ้แดดแจ้งโพด เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยเห็น แดดไหล พื้นที่ครับกำลังฮ้อนเลยช่วงนี้ พับบล็อก ครับบักเขือต้มบักเขือพร้อม นี่ครับ เขือเทศ จะหน่วยงามๆขนาดบักเขือทรงอาหรับได้นี่กินไล่ๆสุดเลยนี่ยังงามปานนี้เลย บ้านเขาปุ๋ยดียาดีเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เครื่องพับบล็อกกับประมาณนี้แหละครับให้เบิ้งพ่อคร่าวๆ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ